สำหรับในส่วนนี้นะคะ คราวที่แล้วเรารู้จัก แอล เอ ซี กับ แอล เอ็ม ซี ของ firm ที่ทำการผลิตในระยะยาวไปแล้วนะคะ เราจะนำ แอล เอ็ม ซี และ แอล เอ ซี มาใช้ต่อเพื่อพิจารณาถึง Economy of Scale และ Diseconomies of Scale นะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำความเข้าใจถึง Economy of Scale และ Diseconomy of Scale นะคะ ครูขออนุญาตพากลับไปบทที่ ห้า ในส่วนสุดท้ายของบทที่ ห้า นะคะ เราพิจารณาถึง Return to Scale Return to Scale คืออะไรก็คือการพยายามที่จะอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเปลี่ยนแปลงไปของ Input นะคะ เทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Output ดูว่าเมื่อผู้ผลิตเปลี่ยนแปลงการใช้ปัจจัยการผลิต Output ของผู้ผลิตจะเปลี่ยนแปลงไปสัดส่วนเท่ากับเท่าไหร่นะคะ โดยเราจะแบ่ง Return to Scale ออกเป็น สาม รูปแบบ เดี๋ยวเราจะเห็นได้ว่าในเนื้อหาบทที่แล้วการพิจารณาถึง Return to Scale เราจะพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างอัตราการเปลี่ยนแปลงไปของ Input เทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงไปของ Output นะคะ ไม่ได้เทียบ Input กับ Output นะคะ แต่เทียบอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Input กับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Output เพราะฉะนั้นเนื้อหาในส่วนนี้คอนเซปต์ก็ยังคงคล้ายกับบทที่แล้ว แต่เราเปลี่ยนนะคะ เราจะเทียบระหว่างอัตราการเปลี่ยนแปลงของต้นทุนกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ Output แล้วพิจารณาว่าการผลิตของ firm เป็นการผลิตที่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดหรือไม่นะคะ การผลิตที่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเราเรียกว่า economies of scale แต่ถ้าเป็นการผลิตที่ไม่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาด เราเรียกว่า diseconomy of scale Economy of scale คืออะไร diseconomy of scale คืออะไร Economy of scale นะคะ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อัตราการเพิ่มขึ้นของ output มากกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของต้นทุน การผลิตในลักษณะนี้เราจะเรียกว่า economy of scale เพราะฉะนั้น diseconomy of scale ก็จะตรงกันข้ามนะคะ นั่นก็คืออัตราการผลิตที่ทำให้อัตราการเพิ่มขึ้นของต้นทุนสูงกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของ output เพราะฉะนั้นการพิจารณา economy of scale หรือ diseconomy of scale เราสามารถพิจารณาได้โดยใช้ดัชนีหรือตัววัดที่เรียกว่า cost output elasticity นะคะ ครูให้ cost output elasticity ย่อด้วยสัญลักษณ์ อี ซี cost output elasticity คืออะไร เรารู้แล้วว่าในการพิจารณา economy of scale กับ diseconomy of scale เราดูถึงอัตราการเปลี่ยนแปลงของ cost เทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของ output เพราะฉะนั้น อี ซี จึงมีค่าเท่ากับ percentage change C หารด้วย percentage change Q เมื่อ C คือ cost และ Q คือ output นะคะ แปลงค่า percentage change นะคะ ก็จะได้เป็น percentage change C ก็จะมีค่าเท่ากับ delta C หารด้วย C คูณด้วย หนึ่งร้อย percentage change Q ก็จะมีค่าเท่ากับ delta Q ส่วน Q คูณด้วย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตัดกันไปนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ค่าที่ได้นะคะ ก็จะได้เป็น delta C ส่วน delta Q หารด้วย C ส่วน Q นะคะ คำถามที่ตามมาคือแล้ว delta C ส่วน delta Q คืออะไร C ส่วน Q คืออะไร ดูก้อนแรกก่อนนะคะ delta C ส่วน delta Q ก็คือเป็นการพิจารณาว่า ถ้าผู้ผลิตเปลี่ยนแปลง output จำนวน หนึ่ง หน่วย cost เปลี่ยนแปลงไปเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้น delta C ส่วน Q มันก็คือค่า marginal cost นั่นเอง ส่วน C ส่วน Q ก็คือต้นทุนเฉลี่ยต่อผลผลิต หนึ่ง หน่วย เพราะฉะนั้น C ส่วน Q ก็คือ average cost หรือ เอ ซี นั่นเอง เพราะฉะนั้น cost output elasticity จึงมีค่าเท่ากับ เอ็ม ซี ส่วนด้วย เอ ซี ถ้าย้อนกลับไปพิจารณาในรูปกราฟ ให้แกนตั้งคือ cost แกนนอนก็คือ output ที่ firm ผลิตได้ เราทราบความสัมพันธ์ระหว่าง แอล เอ็ม ซี กับ แอล เอ ซี แล้วนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่ แอล เอ ซี มีค่าลดลง เอ็ม ซี จะเพิ่มขึ้นนะคะ โดยที่ แอล เอ็ม ซี จะเท่ากับ แอล เอ ซี ณ จุดต่ำสุดของ แอล เอ ซี นะคะ และเมื่อ แอล เอ็ม ซี มีค่ามากกว่า แอล เอ ซี แอล เอ ซี จะมี slope เป็นบวกนะคะ ณ ระดับผลผลิตที่ Q star เราจะพบได้ว่า แอล เอ็ม ซี จะเท่ากับ แอล เอ ซี ที่จุด A นะคะ จากรูปกราฟ แอล เอ็ม ซี และ แอล เอ ซี ข้างต้นนะคะ เราจะหยิบมาพิจารณา cost output elasticity ในช่วงที่ระดับผลผลิตน้อยกว่า Q star เมื่อ Q น้อยกว่า Q star อยู่ทางด้านซ้ายของ Q star เราจะพบว่า แอล เอ ซี มีค่ามากกว่า แอล เอ็ม ซี เพราะฉะนั้น cost output elasticity จะมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามที่ cost output elasticity มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง แสดงว่าการผลิตของผู้ผลิตจะเป็นการผลิตที่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเกิดขึ้น แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ผู้ผลิตผลิตสินค้าในระดับที่อยู่ทางด้านขวาของ Q star หรือ Q ที่มากกว่า Q star ณ ระดับผลผลิตที่ Q มากกว่า Q star เราพบว่า แอล เอ็ม ซี มีค่ามากกว่า แอล เอ ซี ดังนั้น cost output elasticity จึงมีค่ามากกว่า หนึ่ง เมื่อ cost output elasticity มีค่ามากกว่า หนึ่ง แสดงว่าการผลิตของ firm เป็นการผลิตที่ไม่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเกิดขึ้น หรือเกิด diseconomy of scale เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อี ซี มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง หมายความว่าอะไร นักศึกษาย้อนกลับไปดูที่สมการตั้งต้นก็ได้นะคะ สมการนี้ อี ซี น้อยกว่า หนึ่ง แสดงว่า percentage change C น้อยกว่า percentage change Q ถูกไหมคะ percentage percentage change C น้อยกว่า percentage change Q นั่นก็คืออัตราการเพิ่มขึ้นของ cost น้อยกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของ output การผลิตดังกล่าวจึงเกิด economy of scale เกิดขึ้น ในทางตรงกันข้ามถ้า อี ซี มีค่ามากกว่า หนึ่ง อี ซี มีค่ามากกว่า หนึ่ง แสดงว่า percentage change ของ C มากกว่า percentage change ของ Q percentage change ของ C มากกว่า percentage change ของ Q หมายถึงอะไร ก็แสดงให้รู้ว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของต้นทุนมากกว่าอัตราการเพิ่มขึ้นของ output การผลิตดังกล่าวจึงเกิด diseconomy of scale เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ย้อนกลับพิจารณาในรูปกราฟใหญ่ๆนะคะ ถ้าเกิด firm มีโรงงานในระยะสั้นอยู่ สาม ขนาดนะคะ แล้วก็ firm สามารถเลือกโรงงานในการผลิตได้ โรงงานแรก average cost marginal cost สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี หนึ่ง เอส เอ็ม ซี หนึ่ง โรงงานที่ สอง นะคะ average cost marginal cost สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี สอง เอส เอ็ม ซี สอง ส่วนโรงงานที่ สาม average cost marginal cost สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี สาม และ เอส เอ็ม ซี สาม ตามรูปกราฟนะคะ ถ้าเราลากเส้น แอล เอ ซี ขึ้นมา เส้น แอล เอ ซี ก็จะได้ตามเส้นสีม่วงๆตามรูปกราฟ นั่นคือในระยะยาว firm จะเลือกทำการผลิตณระดับต้นทุนระยะสั้นที่ต่ำที่สุด ลากเส้น แอล เอ ซี และ แอล เอ็ม ซี ออกมานะคะ ก็จะได้เป็นเส้น แอล เอ ซี สีม่วง แล้วก็ แอล เอ็ม ซี สีแดงตามรูปกราฟ การผลิตณระดับ Q ที่เท่ากับ Q star เราจะพบว่า แอล เอ ซี จะเท่ากับ แอล เอ็ม ซี และเท่ากับ เอส เอ็ม ซี สอง เท่ากับ เอส เอ ซี สอง นะคะ สะท้อนที่จุด A ตามรูปกราฟ ณ ระดับการผลิตที่ Q น้อยกว่า Q star พบว่า แอล เอ ซี มีค่าสูงกว่า แอล เอ็ม ซี เพราะฉะนั้น cost output elasticity จึงมีค่าน้อยกว่า หนึ่ง การผลิตจึงเป็น economy of scale เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงระดับผลผลิตที่น้อยกว่า Q star จึงก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเกิดขึ้นนะคะ แต่ถ้า firm ทำการผลิตในระดับที่ Q มากกว่า Q star เราจะพบได้ว่า แอล เอ็ม ซี เส้นสีแดงนะคะ อยู่สูงกว่า แอล เอ ซี นั่นคือ แอล เอ็ม ซี มีค่ามากกว่า แอล เอ ซี Cost Output Elasticity จึงมีค่ามากกว่า หนึ่ง แสดงว่าการผลิตดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดการประหยัดต่อขนาดเกิดขึ้น นั่นคือการผลิตในระดับ Q ที่มากกว่า Q star จะเกิด diseconomy of scale เกิดขึ้นนั่นเอง ถ้าเราพิจารณาต่อนะคะว่าถ้าต้นทุนการผลิตในระยะยาวของ firm Long run cost ของ firm เนี่ยเป็นแบบ constant return to scale Long run cost ของ firm เป็นแบบ constant return to scale คืออะไร ก็คือ แอล เอ็ม ซี ของ firm นะคะ แอล เอ็ม ซี จะเท่ากับ แอล เอ ซี นั่นเอง เช่น ถ้า firm นะคะมีโรงงาน สาม ขนาด โรงงานแรก average cost marginal cost ในระยะสั้น สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี หนึ่ง เอส เอ็ม ซี หนึ่ง ตามรูปกราฟ โรงงานที่ สอง ต้นทุนเฉลี่ยระยะสั้น ต้นทุนส่วนเพิ่มระยะสั้น สะท้อนตามเส้น เอส เอ็ม ซี สอง กับ เอส เอ ซี สอง ตามรูปกราฟ ส่วนโรงงานที่ สาม นะคะ ต้นทุนเฉลี่ยในระยะสั้นและต้นทุนส่วนเพิ่มในระยะสั้น สะท้อนตามเส้น เอส เอ ซี สาม และ เอส เอ็ม ซี สาม ตามรูปกราฟ เราจะเห็นได้ว่าณระดับการผลิตที่ คิว เอ ต้นทุนในการผลิตของ firm สะท้อนที่จุด A ตามรูปกราฟ ถ้าเพิ่มการผลิตมาอยู่ที่ คิว บี ต้นทุนการผลิตของ firm firm จะเลือกผลิตที่โรงงานที่ สอง ต้นทุนของ firm สะท้อนที่จุด B ตามรูปกราฟนะคะ ถ้าผลิตที่ระดับผลผลิต คิว ซี ต้นทุนของ firm สะท้อนที่จุด C ตามรูปกราฟ ลากเส้นเชื่อมจุด A จุด B จุด C เข้าด้วยกัน เส้นเส้นนี้ก็คือเส้น แอล เอ ซี ของ firm ในระยะยาวนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเป็น แอล เอ ซี ที่ต่ำที่สุด เพราะฉะนั้นเส้นสีม่วงเส้นนี้ก็คือค่า แอล เอ็ม ซี ด้วยเหมือนกัน ในกรณีนี้ถ้าต้นทุนระยะยาวของ firm เป็นแบบ constant return to scale แอล เอ ซี เท่ากับ แอล เอ็ม ซี แล้ว cost output elasticity ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นคือ output จะเพิ่มขึ้นในสัดส่วนเดียวกับต้นทุนที่เพิ่มขึ้นนั่นเอง ส่วนสุดท้ายของบทนี้นะคะ เราจะว่าด้วยเรื่อง economy of scope economy of scope คืออะไรนะคะ เราจะพิจารณา economy of scope โดยยกตัวอย่างในกรณีที่ถ้ามีผู้ผลิตสองรายนะคะ รายแรกคือราย A ผลิตสินค้าคือรถบรรทุก รายที่ สอง คือราย B ผลิตสินค้าคือรถยนต์ firm A ก็มีโรงงานของตัวเอง firm B ก็มีโรงงานของตัวเอง ต่างคนต่างผลิตสินค้า A ผลิตรถบรรทุก B ผลิตรถยนต์ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ A กับ B ร่วมมือลงทุนผลิตสินค้าด้วยกัน แล้วใช้ต้นทุนเท่าเดิม ได้ output เพิ่มขึ้น การผลิตลักษณะนี้จะเกิด economy of scope เกิดขึ้น แต่ถ้า A และ B ร่วมมือกันโดยใช้ต้นทุนในการผลิตที่เท่าเดิมแล้วทำให้ output ลดลงการผลิตดังกล่าวจะเกิด diseconomy of scope เกิดขึ้น ซึ่งในทางเศรษฐศาสตร์ การที่บริษัท A และบริษัท B ร่วมมือกันผลิตสินค้าแล้วเกิด economy of scope เกิดขึ้นหรือไม่ เราจะวัดโดยดูจาก degree of economy of scope degree of economy of scope เราให้ย่อด้วยตัวแปร เอส ซี เอส ซี มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ degree of economy of scope ก็คือเป็นการดูว่าร้อยละของต้นทุนที่ลดลงภายหลังจากที่ที่บริษัท A และบริษัท B ร่วมมือกันแล้ว มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น เอส ซี ก็จะมีค่าเท่ากับ C ของ คิว หนึ่ง บวกด้วย C ของ คิว สอง ลบด้วย C ของ คิว หนึ่ง คิว สอง หารด้วย C ของ คิว หนึ่ง และ คิว สอง คำถามคือ C ของ คิว หนึ่ง คืออะไร C ของ คิว หนึ่ง ก็คือต้นทุนในการผลิตสินค้าของโรงงานที่ หนึ่ง หรือจากข้างต้นเราอาจจะเป็น C ของ คิว เอ ก็ได้ ส่วน C คิว สอง คืออะไร C คิว สอง ก็คือ cost ของ firm โรงงานที่ สอง หรือ cost function ของโรงงานที่ สอง ถ้าล้อกับตัวอย่าง เอ บี ข้างต้น C คิว สอง อาจจะเป็น C ของ Q ของโรงงาน B ก็ได้ ส่วน C คิว หนึ่ง คิว สอง ก็คือถ้า A และ B มาผลิตสินค้าร่วมกันต้นทุนที่เกิดขึ้นจากการผลิตร่วมกัน ก็สะท้อนผ่าน C คิว หนึ่ง คิว สอง เราเรียกว่าต้นทุนร่วมหรือ joint cost นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ degree of economy of scope S S C เราก็วัดจากสมการนี้ ถ้า firm สอง firm ร่วมมือกันผลิตสินค้าแล้ว เอส ซี มีค่ามากกว่า ศูนย์ เอส ซี มีค่ามากกว่า ศูนย์ หมายความว่าอะไร ก็จะหมายความว่า C คิว หนึ่ง บวก C คิว สอง มีค่ามากกว่า C คิว หนึ่ง คิว สอง ถูกไหมคะ แสดงว่าถ้าแยกโรงงานกันผลิตต้นทุนจะสูงกว่าร่วมมือกันผลิต เพราะฉะนั้นเมื่อ เอส ซี มีค่ามากกว่า หนึ่ง การผลิตจึงเกิด Economies of Scope เกิดขึ้น แต่ถ้า เอส ซี มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ เอส ซี มีค่าน้อยกว่า ศูนย์ หมายความว่าอะไร ก็จะหมายความว่าต้นทุนของ firm ที่ หนึ่ง รวมกับ firm ที่ สอง เมื่อแยกกันผลิต มีค่าน้อยกว่าต้นทุนเมื่อรวมกันผลิต ดังนั้นเมื่อแยกโรงงานกันผลิต ต้นทุนรวมกัน น้อยกว่าต้นทุนในกรณีที่ร่วมมือกันผลิต เพราะฉะนั้นการผลิตดังกล่าวจึงเกิด diseconomy of scope เกิดขึ้น โดยสรุปนะคะ economy of scope คืออะไร economy of scope ก็คือว่าถ้า firm สอง firm ร่วมมือกันผลิตแล้วต้นทุนในการผลิตต่ำลงก็จะเกิด economy of scope เกิดขึ้นนั่นเอง แต่ถ้าเป็น diseconomy of scope ก็คือว่าถ้า firm สอง firm ร่วมมือกันผลิตแล้วต้นทุนในการผลิตดันสูงขึ้นก็จะเกิด diseconomy of scope เกิดขึ้นนั่นเอง